สวัสดีค่ะ พึ่งจากทีมศักดิ์ศิริค่ะ วันนี้พึ่งพามาดูชุดท่อขยายสำหรับปั๊ม Mitsubishi ขนาด ยี่สิบ แรงค่ะ ว่าเราควรจะขยายเป็นขนาดเท่าไหร่ แล้วก็ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ด้านข้างของพึ่งนะคะ เป็นปั๊ม Mitsubishi รุ่น ดับเบิลยู ซี แอล หนึ่งห้าศูนย์ห้า เอฟ ที ค่ะ เป็นปั๊มเข้า สองครึ่งนะคะ แล้วก็ส่ง สอง นิ้วค่ะ ติดกับมอเตอร์ขนาด ยี่สิบ แรงม้า เดี๋ยวเราไปดูสเปคที่ nameplate กันค่ะ โอเค จาก nameplate นะคะ ตัวนี้นะ สามารถทำ head ได้ที่ หกสิบสองถึงสามสิบสอง เมตรนะคะ แล้วก็ทำอัตราการไหลได้ที่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย ลิตรต่อนาทีนะคะ Shut off head ก็คือเวลาถ้าเราปิดวาล์วสนิทเนี่ย head จะต้องขึ้นที่ หกสิบสี่จุดห้า ตัวนี้เป็นขนาด ยี่สิบ แรงม้านะคะ แล้วก็เออจาก nameplate ตัวนี้เนี่ยนะคะ ลูกค้าของพึ่งเนี่ยเลือกใช้ head ที่ประมาณ สี่สิบ เมตร ซึ่งจะได้ค่าอัตราการไหลอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงค่ะ อ่า ปั๊มตัวนี้นะคะ ใช้ดูแลสวนนะคะ ประมาณพื้นที่อยู่ที่ประมาณ สิบ ไร่นะคะ ลูกค้าต้องการเปิด สอง โซนพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งจะกินอัตราการไหลประมาณอย่างที่พึ่งบอกว่า เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะคะ พึ่งก็เลยแนะนำให้ทำท่อดูดเป็นขนาด ห้า นิ้วนะคะ แล้วก็ขยาย เอ่อ ขยายจากทางดูดเนี่ย ซึ่งหน้าปั๊มเป็น สอง นิ้วครึ่ง ขยายเป็น ห้า นะคะ ตัวนี้เป็นรถเบี้ยวนะคะ หรือว่าคางหมูนะคะ ท่อขยายควรใช้เป็นคางหมูเนาะ แล้วตัวนี้ก็จะมีเกวัดแรงดูดนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่า เอ่อ ในกรณีที่ Y strainer ตัวนี้ตันนะคะ ก็จำเป็นจะต้อง เอ่อ ขันตรงเนี้ย ขันหน้าแปลนตรงนี้ออกมาล้วงขยะออกนะคะ ในกรณีที่ Y strainer ตันนะคะ อ่ะ ดูใกล้ๆนะคะ ตรงนี้ที่เพิ่งบอกว่าเป็นท่อขยายเนาะ แล้วก็ใส่เกวัดแรงดูดนะคะ เกวัดแรงดูดหรือแรงดันก็ตามควรมีวาล์วไว้นะคะ เวลาที่เราจะดูเราค่อยเปิดวาล์ว ถ้าไม่ดูก็ปิดวาล์วนะคะ เพราะว่าถ้าเราเปิดไว้ตลอดเนี่ย อาจจะมีขยะมาอุดตันที่เกวัดแรงดูดได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Y strainer หรือว่าตัวกรองขยะไม่ให้ขยะเศษหินเศษหอยนะคะ เข้าไปทำให้ใบพัดเราเสียหายเนาะ ตัวนี้ก็คือข้ออ่อนยางนะคะ ข้ออ่อนข้ออ่อนยางของแบรนด์นี้นะ Kistler นะคะ เขาจะมีวงแหวนเหล็กด้านในนะ เพื่อป้องกันการยุบตัวในกรณีที่แรงดูดเยอะมากๆ หรือสูงมากๆนะคะ ข้ออ่อนยางเนี่ยจะทำให้ เอ่อ การโหนของน้ำหนักนะคะ ของท่อดูดเนี่ยไม่ไปทำให้ balance ของปั๊มเสียหายเนาะ อ่ะ ตรงฝั่งนี้ก็เป็นท่อดูดนะคะ อันนี้เพิ่งจำลองท่อดูดขึ้นมานะคะ ให้มันสั้นจริงๆอาจจะยาวกว่านี้ก็ได้ ตัวนี้เป็นดูดขนาด ห้า นิ้วนะคะ เนาะ อ่ะ เป็น เอส ซี จี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ก็คือ ห้า นิ้ว เรามาดูในฝั่งทางส่งกันบ้างค่ะ ทางส่งตัวนี้นะคะ งอแบบนี้พี่ๆหลายคนคงเคยเห็น นะ ตัวนี้เป็นข้องอกรอกน้ำแบบขยายนะคะ ก็คือขยายจาก สอง ออกมาเป็น สี่ นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเกวัดแรงดันนะคะ เกวัดแรงดันเหมือนเกวัดแรงดูดเลย ก็คือต้องมี ต้องมีวาล์วตัวนี้ แต่ว่าหน้าปัดเกจะไม่เหมือนกันนะ เกวัดแรงดันเนี่ยควรใช้ <coughs> เป็นขนาด สองถึงสาม เท่าจากแรงดันที่เราใช้งานนะคะ เราใช้งานอยู่ที่ สี่ บาร์ ตัวนี้พึ่งก็เลยจัดเป็นเกวัดแรงดัน สิบ บาร์ให้นะคะ เนาะ อ่ะ แล้วก็เป็นข้ออ่อนยางทางส่งค่ะ ตัวนี้เป็น Air Valve นะคะ Air Valve เป็นเซตรัดแยก Air Valve นะคะ ซึ่ง เออเราสามารถเอาเซตรัดแยกตัวนี้ไปงับกับท่อส่งของเราได้เลย ตัวนี้เป็นท่อนะ แล้วก็เจาะรูนะคะ ให้เท่ากับขนาด Air Valve เพื่อที่เวลาที่มีอากาศเข้ามา จากปั๊มเนี่ย จากทางดูดของปั๊มนะคะ อากาศจะได้บ้วนออกไปได้เลยนะคะ จากทาง Air Valve ท่อ สี่ นิ้วก็แนะนำให้ใช้ Air Valve ขนาด หนึ่ง นิ้วนะคะ เออตัวนี้ที่เพิ่งติดตั้งเป็นทางส่ง สี่ นิ้วนะคะ เนื่องจากว่าเห็นว่ามันเป็นแค่ช่วงสั้นๆนะคะ ลูกค้าจะต้องไปออกท่อ สี่ นิ้ว เป็นเมน สี่ นิ้ว สอง เส้นนะคะ พองอลงมานะคะ ก็จะ มีเช็ควาล์วนะคะ ตัวนี้เป็นเช็ควาล์วป้องกันให้ไม่ให้ แรงน้ำที่เวลาเราปิดน้ำเนี่ย แรงก้อนน้ำไหลกลับมากระแทกปั๊มน้ำไม่ให้เสียหายนะคะ เนาะตัวนี้ก็มีเช็ควาล์วแล้วก็ข้ออ่อนยางอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้เป็นกรณีที่ว่าเผื่อว่าในอนาคตอาจจะ เออใส่กับ เอาปั๊มลงแพนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะ มีเช็ควาล์วมีมี โอเค ทั้งหมดนี้ก็เป็นชุดท่อขยายนะคะสำหรับปั๊ม Mitsubishi ขนาด ยี่สิบ แรงม้าค่ะ ถ้าใครต้องการอัตราการไหลที่แตกต่างนะคะ หมายถึงว่าต้องการอัตราการไหลที่ที่มากกว่า แปดสิบ เมตรเนี่ย แปดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงเนี่ย พึ่งก็แนะนำว่าให้ขยายท่อให้เป็นท่อไซส์ หก นิ้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าลูกค้าต้องการอัตราการไหลที่ประมาณ แปดสิบ ลูกบาศก์เมตร เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงเนี่ยทำเป็นดูด ห้า ออก ห้า ก็ได้เลยนะคะ แต่ว่าในกรณีนี้คือลูกค้าจะไปแยกเป็น สี่ นิ้ว สอง สองเส้นไปคู่กันนะคะ พึ่งก็เลย ให้เป็น สี่ ช่วงสั้นๆ แล้วก็ไปขยายเป็น สี่ สอง เส้นข้างหน้าค่ะ ถ้าใครอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับการวางระบบน้ำนะคะ หรือว่าการเลือกปั๊มน้ำและอุปกรณ์ให้ถูกต้อง หรือว่าอยากทราบราคาเนี่ย พึ่งก็แนะนำให้ทักน้องแอดมินได้เลยนะคะ ส่วนถ้าอยากให้พึ่งเลือกสเปคให้นะ แนะนำให้ทำการบ้านที่น้องแอดมินส่งให้อย่างละเอียดก่อนนะคะ หรือดีที่สุดเลยคือมา เออนัดคุยกันนะคะ ที่โรงงานศักดิ์ศิริยินดีต้อนรับทุกคนเสมอเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าใครชอบนะ พึ่งฝากกด